ถ้าไม่ได้ผู้ชายกลับอ่ะ ไม่ต้องกลับไทย
The glittering generality มีข้อนี้เปล่าวะ ช็อกโกแลตอยู่ไหนวะ ตอนนี้ก็เที่ยงสี่สิบห้ากำลังจะลงไปหาอะไรกิน ว้าหิวมาก แล้วก็จะเตรียมตัวไปอ่านหนังสือด้วย เพราะว่าเครียดมากวิชานี้แบบ มันดูเหมือนง่าย แต่มันก็ไม่ได้ง่ายสำหรับเด็กนิเทศ ก็เลยไปเตรียมตัวก่อนดีกว่า แซนด์วิชของเราได้แล้ว เราไปที่ห้องเรียนกัน คิดว่าน่าจะยังไม่มีใครมา I just find find out like
Last week or
last
yeah,
how many hours that he give to us about the test, the exam?
one hour half
One hour
and half.
and a half?
Yeah, two start two and end is three half.
Norway.
Yeah, no way.
Norway ยังหมดเท่
Me too. Desk like like here.
Really?
Yeah, corner.
Wow. 이거 안 돼.
But girl, you can use it maybe because professor don't believe
맞지? 어?
professor believe you, trust you. Okay, explain what glittering generally generalities.
Gender?
No, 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 no. Glittering.
A glittering genera- generative?
It's hard actually.
Yeah.
I mean it's the
The pronounce?
yeah.
Yeah. The glittering generality.
Like <laughs>
อันยอง บ่ายสามครึ่ง สอบเสร็จแล้ว มีเวลาทำแค่หนึ่งชั่วโมงครึ่งเอง เหมือนแบบที่จำไปเมื่อคืน จำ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 ไปคือตอนนี้มันหลุดพ้นมันมันเอาออกไปแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่า <laughs> กูเขียนอะไรไปบ้างในข้อสอบ แต่ก็นั่นแหละครับ มันก็หลุดพ้นมาได้แล้ว เอ๊ะอ่ะโอเค เราจะไปพักผ่อนกัน เดี๋ยวจะมารีวิวสักนิดนึงสำหรับการสอบก็คือที่อ่านไปอ่ะออกหมดเลยนะ แต่ว่ามันไม่ทุกข้อ แต่ว่ามันออกแทบจะหมดเลย คือไม่รู้ว่าเขียนอะไร <laughs> คือไม่รู้นะว่าเขียนอะไรไปบ้าง มีข้อนี้เปล่าวะ คิดคิดว่าน่าจะ เอ่อ ถูกนะ ถามว่ายากไหม มันไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ว่ามันมันค่อนข้างที่จะจำกัดเวลาตรงที่ว่ามันมีเวลาให้เขียนแค่หนึ่งชั่วโมงครึ่ง เราต้องเขียนเหมือนเหมือนเขากำหนดว่าเราจะต้องเขียนเป็น full sentence แต่ว่าเนื้อหาเขาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ แต่ก็มันไม่ได้ยากขนาดนั้น ก็โล่ง โล่งมากๆ เพราะว่าเมื่อคืนจำไปแล้วก็แบบเครียดไปกลัวว่าที่อ่านไปมันจะไม่ออก แล้วก็กลัวว่าเราจะจำได้ไม่หมด แต่สุดท้ายแล้วก็ ก็ไม่หมดอยู่ดี โอเค เป็นคลาสสุดท้ายแล้วของวันจันทร์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลาสของวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าพรุ่งนี้คือหลังจากนี้จะไม่มีสอบแล้ว แต่ว่าวันพรุ่งนี้จะมี present เว็บไซต์ที่อาจารย์ให้ทำเป็น final วันพุธก็ไม่ได้มีอะไรมาก เพราะว่าสอบไปแล้ว อาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วที่เราจะได้เรียนแลกเปลี่ยนที่เกาหลีที่ดงซอ ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดในช่วงเวลา final ตอนนี้ก็เป็นท้ายปีแล้ว มันก็จะใกล้เทศกาลแล้ว แล้วก็เออ แล้วก็อยากจะแบบดื่มด่ำช่วงเวลานี้นี้เอาไว้ให้ได้เยอะๆ เพราะไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนเราจะได้ได้มาเหยียบที่ปูซานอีก จบกึดแล้วนะคะ วันนี้ข้อสอบของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไม่มีอะไรที่จะต้องเครียดกับมันอีกต่อไปแล้วนะคะ ผ่านไปได้ด้วยดีวันนี้ คืองงกับตัวเอง แล้วเพิ่งกินช็อกโกแลตเมื่อกี้แล้วเอาไปไว้ไหนวะ ช็อกโกแลตอยู่ไหนวะ ปาด
A few moments later.
Mock up for my application, and I don't know why, like, there's a black part actually. This is a seamless one.
This is the picture of the, the mood of the cafe. Can you go scroll up? So this is the page of about me that is describe about like what is the uh, night cafe or Luna Cafe, like what Luna Cafe is. Scroll down. And this is the mood and tone of the cafe. กำลังทำ vlog วันสุดท้าย เรียนวันสุดท้าย
โอ้ยเศร้าจังเลย
คือคือเพื่อนอ่ะเคยบอกว่าถ้าถ้าไม่ได้ผู้ชายกลับอ่ะพี่ไม่ต้องกลับไทย
อยากกลับ เนี่ยได้แล้วได้กลับแล้ว
เออเนี่ยกูได้กลับไทยแล้ว
อ้วนเออเพื่อนบอกอ้วนขึ้นกล้าดียังไง
พี่ก็อ้วนขึ้น
หลังจากไม่ได้เข้าจิมก็ก็อ้วนขึ้นเลย
หน้าแบบ หน้า
พี่เมมเยอะดีนะเนี่ย
ขา
<laughs> เมมเยอะดีนะ
ลบไปเยอะเลยเนี่ย
อืมตังดีปะ
เออได้อยู่นะ
เฟรรี่ด้วย
ทำสวนทำสวน
เราเล่นอะไรกัน
คนไทยสามคนครับ
Yeah survive ในที่สุดเราก็รอดชีวิตมาได้จนถึง
ตอนแรกกูนึกว่านึกตอนแรกนึกว่าจะตายแล้วนะครับที่นี่
จนถึงคาบสุดท้าย
<laughs> ไม่ตายยังไม่ตาย
ยังไม่ตายยังอยู่รอด
เรากลับไปได้โดยไม่เป็นบ้าเมื่อสักที
ผ่าน final มาได้นะครับเย้
เย
โดย้ไม่ต้อง drop ด้วยครับ
ไม่ได้ drop
If you don't, you know, you're maybe you understand better how to select music and uh, and, and, and kind of listen differently now that you've done it with your, you know, hands on.
ไม่ว่านี่คือครั้งสุดท้ายที่จะเรียนกับเรียนเรียนกับเพื่อนๆแล้วครั้งหน้าครั้งหน้าเนาะครับนะ มันเหลือทำไมอะ ครั้งหน้าไม่ครั้งหน้าไม่ได้เรียนแล้ว
Bye bye girl bye bye
บ๊ายบาย
bye bye Professor bye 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 bye
I will miss you all.
โอเค กลับมาจากเรียนเรียบร้อย วันนี้เรียนเป็นวันสุดท้ายแล้วก็จะซึมๆหน่อย แต่ว่าเราไม่มีเวลามาซึม เราจะต้องจัดกระเป๋าที่อยู่ข้างหลัง อันนี้คือส่งไปรษณีย์ ส่วนไอ้กระเป๋าอันเล็กอันนี้ ก็คือจะใส่ของทั้งหมดตรงนี้ กระเป๋าใหญ่ก็ใส่เสื้อผ้าต่อ แอบใจหายเหมือนกันนะที่แบบไวมากในเวลาสี่เดือนที่เรียนที่นี่คือแบบแป๊บเดียวคือเราจะต้องขนของออกจากหอแล้วอ่ะจริงๆไหมอยู่ที่นี่คือแบบเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเรา homesick หรือว่าคิดถึงบ้านเลย รู้สึกว่าอยู่ที่นี่แล้วแบบมันสบายใจมาก มันแบบมันสนุกอะคือทุกอย่างมันแบบมันมันมันมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายแล้วแบบเรา enjoy กับมันเราสนุกกับมันแล้วแบบเราลืมไปเลยว่าตอนนี้มันเหลือเวลาเท่าไหร่แล้ว เรามีเวลาจำกัดในการอยู่ที่นี่ พอมารู้อีกทีก็คือเอ้าสอบแล้ว เอ้า final แล้ว เอ้าเรียนวันสุดท้ายแล้ว เอ้าจะต้องออกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบมันค่อนข้างที่ที่จะหน่วงหน่อย คือตอนนี้จะแบบใจหน่วงมากเลย เพิ่งกลับมาจากวิชาสุดท้ายด้วย ระหว่างเดินกลับห้องใช่ไหม คือดูมหาลัยแล้วก็แบบชื่นชมบรรยากาศแล้วแบบ เฮ้ยนี่เราจะไม่ได้เรียนที่นี่แล้ว เราจะต้องกลับประเทศแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันแบบ มันรู้สึกผูกพันไปแล้ว มันแบบอยากจะอยู่ที่นี่เรื่อยๆ ยังไม่อยาก ยังไม่อยากกลับ feel อย่างนั้น แต่เออหน้าที่ของเราก็คือเราจะต้องกลับไปเรียนต่อที่ไทยอย่างงี้ใช่ไหมให้จบ ก็เหลืออีกเทอมเดียวแล้ว แล้วก็จะจบจากมอที่ไทยแล้วด้วยอ่ะจริงๆเวลาผ่านไปเร็วมาก เร็วมากๆ เร็วแบบเร็วจน เร็วจนตั้งตัวไม่ทัน เดี๋ยวไปจัดของต่อแล้วกัน ดูว่าของที่อยู่บนเนี่ย นี่คือทั้งหมดที่จะต้องไปอยู่ใน
ในกระเป๋าเล็กว่ามันจะอยู่ได้ไหม